ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North วันนี้ผมจะมานำเสนอบ้านขายบ้านนะครับ มือสอง พิกัดก็อยู่บ้านป่ากุกตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ บ้านหลังหน้าท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ บ้านนี้ใกล้บายพาสสนามบินแม่ฟ้าหลวงเลย นะครับวันนี้บริเวณโดยรอบนะครับ ถนนกว้างขวาง พื้นที่บ้านเจ็ดสิบตารางวา จอดรถได้ สามถึงสี่กัน นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้าน บ้านยกสูง ครับนี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ บ้าน บ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ โถงบ้าน นี่เจ้าของขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลย ทั้งหมดเลย นะครับ ราคาอยู่ที่สองล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับ ราคานี่ก็ มาอู้มาคุยกันได้นะครับผม นะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านแถมทั้งหมดเลยนะครับเครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่น บว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ พร้อมยกให้ ทั้งหมดเลย นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้าน โคมมีโคมไฟ ฝ้าเพดานสวยงามเลยทีเดียว บ้านเย็นนะครับผม บ้านบ่ฮ้อนนะครับ เจ้าของบ้านเปิ่นว่าเปิ่นเป็นวิศวกรนะครับเปิ่นสร้างเองเองเลยนะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้าง ครับแข็งแรงทนทานนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับห้องน้ำมี อ่างอาบน้ำตัวนะครับผม มีอ่างอาบน้ำตัว ครับห้องน้ำนี่กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับห้องน้ำ ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในห้องนอนห้องนอนใหญ่นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ shower ครับ บริเวณห้องนอนใหญ่นี่กว้างประมาณสี่คูณเจ็ดเมตรนะครับผม สี่คูณเจ็ดเมตร ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว สุขภัณฑ์ การใจในบ้านนี่ก็ สุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะครับ นี่แถมทั้งหมดนะครับผ้ามุ้งผ้าม่าน โต๊ะตู้เตียง นะครับในราคาสองล้านสามแสนบาทถ้วนนะครับผม ทีวีมีเครื่องปรับอากาศ มีตู้เสื้อผ้าให้ นะครับ ขนคว้าเข้ามาอยู่ได้อย่างเดียวนะครับ พอดีบ้านเปิ่นกะ สร้างมาก็บ่ได้อยู่นะครับมันมีบ้านหลายหลังเพิ่นก็อยากจะขายเหียนะครับผม เหมาะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไปไปมาระหว่างเชียงรายนะครับเพราะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับผม ลงเครื่องมากะ อยู่ใกล้นี่เลยนะครับพิกัดกับบ้านป่ากุกตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวพิกัดจะได้เดี๋ยวผมก็จะ ขับรถออกจากบ้านหลังนี้ไปสู่ถนนหลักเพื่อท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน เหมือนโซนห้องครัวนะครับ อ่า อ่าเป็นโซนห้องครัวนะครับ มีเคาน์เตอร์มีตู้เก็บของให้ บ้านนี่ยกสูงเลยนะครับ ยกสูงประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ อ่าตั้งนอกก็จะมีเครื่องปรับอากาศให้นะครับห้องโถง ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ว่างให้นะครับผม ด้านหลังปต่อเติมหมดเลยนะครับผมมีระแนงมีอย่างให้หมดเลยมีชิดนะครับผมบ่มีขโมยขโจรนะครับผม น้ำที่ใจนี่คือน้ำประปานะครับน้ำประปาหมู่บ้าน ครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด นี่อีกห้องหนึ่งนะครับผม อ่าห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับมันจะหกไปหน่อยเป็นจะเก็บของเก็บอย่างเนาะ อ่านี่จะห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม อ่า พื้นที่เจ็ดสิบตารางวานะครับผม ราคาขายอยู่ที่สองล้านสามแสนบาทถ้วน นะครับ ถือว่าราคาปานกลางนะครับราคาพอเหมาะอยู่นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ทุกอย่างเนี่ยก็ สวยงามนะครับตกแต่งภายในบ้านก็สวยงามหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างบ้านนะครับบริเวณด้านข้างบ้านก็จะมีพื้นที่ เป็นตอลำแนงขึ้นบนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนบ้านดีนะครับผม ข้างบ้านนี่ก็จะเป็นหมู่ข้าราชการนี่มาอยู่นี่หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้าน ด้านหลังนี่หมดตอระแนงหมดเลย นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับที่ผมจะเอาลงครับบ้านสวยบ้านงามบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองที่ดินนะครับในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับผม กำอู้กำจาได้ที่ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัย ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายจากบ้านหลังนี้เข้าสู่ถนนหลักนะครับผม เอ่อเอาเป็นว่า บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่บ้านป่ากุกตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับผมเดี๋ยวผมเอาพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าสนใจจะได้ก็นัดดูนัดชมกันได้นะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นบ้าน เป็นบ้านที่ น่าสนใจอีกหลังหนึ่งนะครับผม ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ